กระดูกเป็นโครงร่างของร่างกาย จะแข็ง เหนียว แต่ก็ยืดหยุ่นได้ ช่วยในการทรงตัวและการเคลื่อนไหว เรียกผลไม้ที่เม็ดมันใหญ่อะแต่เนื้อน้อย เขาก็เรียกว่าลำไยกระดูก กระท้อนกระดูกก็คือเนื้อน้อยเม็ดใหญ่ อันนี้ก็เป็นคำที่ใช้เรียกคำว่ากระดูก ส่วนช้าง ส่วนมากเขาก็มาเอากระดูกของช้าง มาหลอกขาย บอกว่าเป็นงาช้าง แต่ก็มีวิธีการดู อย่างเช่น กระดูกของช้าง มันเวลาผิวสัมผัสมันจะหยาบ มันมีความกระด้าง เนื้อมันไม่ละเอียดเท่ากับงาช้าง งาช้าง บางทีเขาก็ใช้เรซินมาหลอกบอกว่าเป็นงา ฉะนั้นคนที่เขาดูเป็นเขาสามารถที่จะบอกได้ หรือบางทีเขาก็เอางาช้างนี่แหละ ที่มันเป็นเศษๆแล้วก็เอามาป่นอีกป่นแล้วก็ผสม ก็คือผสมกับกาวอ่ะ ใช่มันเป็นเนื้องาช้างก็จริง แต่เป็นป่นแล้วเป็นงาช้างป่นผสมกับกาว เราจะมาเรียกว่างาช้างแท้ๆไม่ได้คือเป็นทำเป็นงาช้างขึ้นมา แต่ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการดู ถ้าหากว่าได้งาช้างแท้ๆมันก็ดีเป็นสิริมงคลดีจริงๆ